สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ Official แล้วก็ TikTok ช้างเผือกนะครับ วันนี้นะครับ มาเกิดแอดมินนะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ Official นะครับ อวยพรมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ยี่สิบหกเมษายนนะครับ วันเกิดแอดมินนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อหาคลิปดีๆนะครับ วันนี้นะครับ นำอ่า แผ่นบ้างกลางนะครับ ตัดเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นสามขีดนะครับ ซอกนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ รวมทั้งคงกระพันนะครับ มหาเสน่ห์นะครับ พระดีนะครับ ขุนแผนคล้องแล้วนะครับ ทำให้ ส่งเป็นพระบ้านๆนะครับ พระชับบ้านๆนี้เองนะครับ เนื้อจะเป็นยังไงครับมาชมกันครับ ดูความเก่านะครับ กาลเวลาเป็นเรื่องพิสูจน์นะครับ พระนะครับ เก้านะครับ พระเทนะครับ ข้างๆนะครับ แผ่นบ้านข้างนะครับ เอ๊ะอัตโนมัตินะครับความเก่า ความเก่าอย่างเดียวนะครับ รอยตัดนะครับ พระผ่านกาลเวลานะครับ เจนนะครับ มีสามขีดนะครับข้าง ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี้วันเกิดแอดมินนะครับ ยี่สิบหกเมษายนนะครับ ก็ไปทำบุญมานะครับ แล้วก็ ใส่บาตรนะครับ เช้านะครับ แล้วก็ไปทำงานต่อเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ